สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคลิปนี้นะคะเราก็ยังคงมาเรียนกันในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพกันอยู่เช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในธีมสัตว์ แต่ว่าจะมาในหัวข้อของนีมาโทดค่ะ ซึ่งเจ้านีมาโทดคืออะไร เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยนะคะ เจ้านีมาโทดเนี่ยนะคะ รากศัพท์ของมันคำว่านีมาเนี่ยมาจากคำว่าเส้นด้าย เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆชื่อของเขาเองเนี่ยบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขาได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว ลักษณะสำคัญของเจ้านีมาโทดนี้นะคะ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีลำตัวกลม ยาว เรียว คล้ายๆกับทรงกระบอกที่มีด้านหัวกับด้านท้ายที่แบบแหลมๆนะคะ พวกนี้น่าจะต่างจากแอนนาลิดตรงที่เขาจะไม่มีข้อปล้องที่บริเวณลำตัวเลย และก็ไม่มีระยางด้วย แต่ว่าเขาจะมีแผ่นคลุมที่บริเวณหัวนะคะ ที่จะใช้ในการป้องกันอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขาได้ นีมาโทดจะมีสมมาตรแบบ bilateral symmetry นะคะ เนื้อเยื่อของเขาดูจากรูปนี้จะเห็นว่าเนื้อเยื่อของเขามีทั้งหมด 3 ชั้นประกอบไปด้วย ectoderm mesoderm และ endoderm ค่ะ ส่วนโพรงลำตัวของเขาเป็น pseudocoelom นะคะ หรือโพรงลำตัวเทียมนั่นเองนะคะ ซึ่ง เจ้านีมาโทดหรือว่าหนอนตัวกลมนี้นะ จะมีประมาณ 50,000 สปีชีส์เลยนะคะ ในปัจจุบันที่เราพบเนี่ย โดย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะพบเขาอยู่ทั้งในดินที่ชื้นๆแฉะๆ อาจจะพบเขาในน้ำจืดหรือว่าในทะเลก็ได้นะ แต่ว่าการดำรงชีวิตของเขานะคะ ส่วนใหญ่จะดำรงชีวิตเป็นปรสิต มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะที่น่ารักดำรงชีวิตเป็น free living ร่องรอยอยู่อย่างอิสระนะคะ ทีนี้มาดูผนังลำตัวของเขากันบ้างนะ นักเรียนเห็นผนังลำตัวของเขาไหมเอ่ย ผนังลำตัวของเขาเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่นะ ซึ่งจะมีกล้ามเนื้อเฉพาะกล้ามเนื้อตามยาวเท่านั้นค่ะ แปลกมากเลย มีกล้ามเนื้ออยู่แค่กล้ามเนื้อแบบเดียวเนี่ย กล้ามเนื้อตามยาว ซึ่งจะใช้กล้ามเนื้อตามยาวนี้นะในการเคลื่อนที่ ผิวลำตัวเขามีคิวติเคิลห่อหุ้มร่างกายคล้ายๆกับเจ้าพวกแอนนาลิดเลย แต่ว่าคิวติเคิลของนีมาโทดหนาถึง 3 ชั้นค่ะ คิวติเคิลนี้มีประโยชน์อย่างไรหนึ่งก็เลยช่วยป้องกันในเรื่องของการกระแทกต่างๆนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาแรงดันน้ำในร่างกายช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำรวมถึงป้องกันการถูกย่อยจากน้ำย่อยของ host ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการมีคิวติเคิลหนาๆแบบนี้จึงทำให้เขาทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีมากๆเลยนะคะซึ่งด้วยความที่เขามีคิวติเคิลหนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยเจ้านีมาโทดหรือหนอนตัวกลมเนี่ยจึงต้องมีการลอกคราบระหว่างการเจริญเติบโตเนาะซึ่งในช่วงชีวิตของเขาเนี่ยค่ะเขามีการลอกคราบระหว่างการเจริญเติบโตถึง4ครั้งด้วยกัน ทางเดินอาหารของเจ้าพวกนีมาโทดหรือหนอนตัวกลมเนี่ยนะคะจัดเป็นทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์แล้วเนาะก็คือตรงนี้เขาก็จะเห็นว่ามีปากแล้วก็มีทวารหนักแยกกันอย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าเวลาที่เขาย่อยอาหารเนี่ยเขากลับย่อยอาหารนอกเซลล์นะแล้วก็สารอาหารก็จะถูกดูดซึมและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายผ่านของเหลวที่อยู่ภายในโพรงลำตัวเทียมนะคะเวลาที่เขาขับถ่ายเนี่ยก็จะใช้ต่อมพิเศษของเขาเองชื่อว่าต่อมเรเนตเนาะสัตว์ในกลุ่มนี้นะคะกินอะไรเป็นอาหารก็จะกินจำพวกจุลินทรีย์ต่างๆเช่นพวกแบคทีเรียเนาะ ทำให้ตัวหนอนตัวกลมหรือนีมาโทดเนี่ยค่ะมีความสำคัญในการช่วยควบคุมขนาดของประชากรแบคทีเรียได้นะนอกจากนี้ก็ยังมีบทบาทสำคัญใน วัฏจักรไนโตรเจนด้วยนะคะโดยเขาเนี่ยจะย่อยซากพืชซากสัตว์ให้มีขนาดเล็กๆนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในกลุ่มอื่นๆเนี่ยค่ะสามารถทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีขึ้นนะคะได้เร็วขึ้น พวกนี้นะคะจะไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดและระบบหายใจเลยนะแต่ว่าเขาสามารถหายใจได้โดยการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านทางผิวหนังโดยอาศัยการแพร่ผ่านผิวลำตัวนั่นเองนะคะพวกนี้มีระบบประสาทแล้วเรียบร้อยนะมีระบบประสาทส่วนกลางอยู่ตรงบริเวณส่วนหัวเนาะมีลักษณะเป็นปมๆอยู่นะคะเราก็จะเห็นว่าเขามี เส้นประสาทเนาะอยู่บริเวณด้านหลังของทางเดินอาหารนะแล้วก็ ยาวต่อเนื่องไปตลอดทั้งตัวเลยนะคะแล้วก็มีอวัยวะรับความรู้สึกแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาเลยก็คือเขามีระบบต่อมไหลท่อด้วยนะคะซึ่งใช้สำหรับการสร้างฮอร์โมน การสืบพันธุ์ของเขานะคะก็จะอาศัยการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศด้วยการปฏิสนธิภายในโดยเขาเนี่ยค่ะจะมีการแยกเพศกันอย่างชัดเจนนะแล้วก็จะมี รูปร่างหรือไซส์ที่แตกต่างกันด้วยนะสำหรับพวกที่แยกเพศเนี่ยก็คือตัวเมียนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ให้สังเกตที่หางตัวเมียจะไม่โค้งงอนะคะในขณะที่ตัวผู้ขนาดเล็กและบริเวณส่วนหางมีการโค้งงอด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอเขาแบบหางโค้งๆเนี่ยให้เราแบบเดาไว้ก่อนเลยนี่คือเพศ ผู้แน่ๆนะคะพวกหนอนตัวกลมโดยทั่วไปอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเขามีการดำรงชีวิตในหลายรูปแบบด้วยกันนะคะส่วนน้อยดำรงชีวิตแบบอิสระเช่นพวกไส้เดือนฝอยบางชนิดนะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่หลายๆสปีชีส์เลยมักดำรงชีวิตเป็น ปรสิตค่ะไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนฝอยรากปมหรือพยาธิต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพยาธิเส้นด้ายพยาธิไส้เดือนพยาธิแส้ม้าพยาธิปากขอนะ เรามาดูตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนีมาโทดหรือเจ้าหนอนตัวกลมกันบ้างนะคะเราดูเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนี่คุณน้องพยาธิปากขอ พวกพยาธิปากขอเนี่ยนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักนะแต่ว่าในตอนเด็กๆเนี่ยค่ะนักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะโดนผู้ปกครองบอกว่า ให้ใส่รองเท้าตอนจะออกจากบ้านใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่รองเท้าจะทำให้พยาธิไชเท้า พยาธิไชเท้าใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ตักเตือนกันมาแบบนี้อยู่ซึ่งไอตัวพยาธิที่ไชเท้าของเราได้ก็คือเจ้าพยาธิปากขอตัวนี้นี่เองนะคะซึ่งพยาธิปากขอเนี่ยค่ะเขาจะไชเข้าไปในเท้าเราได้นะยิ่งเท้าเรานุ่มๆแบบเปียกน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไชได้ง่ายขึ้นพอเขาไชเข้าไปในเท้าเราแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบเข้าไปสู่กระแสเลือดเรา แล้วก็แปลกมากที่พอเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บไปหาหัวใจก่อนเลย พอไปหาหัวใจเสร็จจะพยายามออกไปที่ปอดนะคะพอไปที่ปอดเสร็จก็จะเข้าไปที่หลอดลมไปคอหอยแล้วก็พยายามจะเข้าไปอยู่ใน ทางเดินอาหารของเราอะค่ะโดยผ่านไปที่ทางกระเพาะอาหารแล้วจบที่ลำไส้เล็กนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะไป ดำรงชีพอยู่มากในลำไส้เล็กของเรานะคะเพราะว่าอาหารเยอะนั่นเองส่วนด้านข้างกันนี้นะก็คือเจ้าพยาธิเข็มหมุดหรือบางคนเรียกว่าพยาธิเส้นด้ายนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นเนี่ยเราก็สามารถสังเกตตัวเองได้นะคะเพราะเขาบอกว่าถ้าคนที่มีพยาธิเข็มหมุดหรือพยาธิเส้นด้ายอยู่ในตัวเนี่ย ตอนที่เรานอนนะคะเราจะรู้สึกคันตูดค่ะ คันเพราะอะไรคะเพราะพยาธิพวกเนี้ยก็จะแบบมา โผล่มามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตรงบริเวณตูดเราโยเยียโยเยียเนาะเขาจะผสมพันธุ์เขาจะอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกคันเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆที่เขาไม่ระวังเนี่ยเด็กเล็กๆอ่ะเขาก็จะเอามือไปเกาพอเกาเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปหยิบจับอาหารนะคะก็จะทำให้ตัวพยาธิตัวนี้ค่ะก็จะแบบพวกไข่พยาธิสามารถเข้ามาสู่ใน วงจรชีวิตของเราได้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นพยาธิตัวจี๊ดที่จะมากับพวกสัตว์น้ำจืดที่เรานำมากินกันแล้วไม่ได้ปรุงให้สุกก่อนเนาะเช่นพวกปลาน้ำจืดหอยต่างๆเนี่ยค่ะก็จะได้เขาไปอยู่ในร่างกายเนาะตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะตัวนี้เป็น พยาธิไส้เดือนก็ชอบอยู่ในลำไส้เราเหมือนกันนะคะสองตัวนี้นะคะเป็นพยาธิเท้าช้างนะซึ่งเป็นคนละ จีนัสกันคนละสกุลกันนะคะซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะก็จะ มี สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนาะเป็นพาหะใช่ไหมคะนั่นก็คือยุงใช่ไหมก็ยุงมีพยาธิยุงมากัดเราเนาะแล้วก็เป็นไงคะ เจ้าพยาธิเนี่ยก็จะไปอุดตันท่อน้ำเหลืองก็ทำให้น้ำเหลืองเนี่ยไหลกลับเข้าสู่หัวใจของเราได้ไม่สะดวกเนาะน้ำเหลืองก็เลยแบบไปคั่งกันอยู่ที่บริเวณ ขาเราอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ขาแบบบวมเป่งใหญ่มากเลยเนาะเนี่ยค่ะก็จะมี แบบ ลักษณะที่สังเกตได้ประมาณนี้เนาะสำหรับโรคเท้าช้างนะคะแล้วก็2ตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้จะเป็น free living เนาะก็คือเจ้าตัวไส้เดือนฝอยนะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนาะเป็นพยาธิหรือหนอนในน้ำส้มสายชูอะค่ะก็คือน้ำส้มสายชูที่เรา เป็นน้ำส้มสายชูหมักอะ ที่เก็บไว้เป็นเวลานานๆอะไรประมาณนี้เนาะก็จะทำให้มี พยาธิอยู่ในนั้นได้เนาะเพราะว่าพวกน้ำส้มสายชูหมักอ่ะเขาทำมาจากพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าในกระบวนการทำเนี่ยมีการล้างไม่สะอาดก็อาจจะมีพวกไข่พยาธิปนมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเราหมักไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เลยแบบเห็นเขาเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ ดังนั้นแล้วนะคะนักเรียนเราก็จะเห็นว่าเจ้าหนอนตัวกลมหรือว่านีมาโทดจริงๆแล้วรวมถึงเจ้าสัตว์ที่เป็นหนอนตัวแบนหรือในกลุ่ม Platyhelminthes เองด้วยนะคะพวกนี้นะคะ เรา เป็น host ให้กับเขาเนาะเพราะว่าเจ้า Platyhelminthes หรือกลุ่มนีมาโทดเองนะคะที่ดำรงชีวิตเป็นแบบปรสิตเนี่ยก็จะชอบมาอาศัยอยู่ในร่างกายของเราเพราะว่ามีอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากๆนั่นเองนะคะซึ่งเจ้าปรสิตเหล่านี้นะก็จะเป็นสาเหตุของปัญหาด้านสุขภาพของประชากรทั่วโลกเลยโดยเฉพาะประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ระบบสาธารณสุขไม่ได้ดีมากนักนะคะไม่มีแหล่งน้ำดื่มที่สะอาดและไม่มีการควบคุมพาหะนำโรคต่างๆค่ะ ถ้าเด็กๆไม่อยากมีเขามาอยู่เป็นเพื่อนตลอดเวลา ก็แนะนำให้เด็กๆทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะใส่รองเท้าออกจากบ้านเสมอจะรับประทานอะไรให้ล้างมือให้สะอาดตลอดเวลาเพราะบางทีไข่พยาธิก็อยู่ในซอกเล็บของเรานี่แหละค่ะรวมถึง ผักผลไม้ที่เรากินด้วยนะคะล้างให้สะอาดนะล้างไม่สะอาดอาจจะมีพยาธิปนมาด้วยก็ได้นะคะโดยเฉพาะพวกผักผลไม้ที่เรากินกันสดๆไม่ได้ผ่านความร้อนนะก็จะทำให้มีเจ้าพวกนี้ตกค้างอยู่ด้วยก็ได้นะคะเอาละค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆหวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเจ้าหนอนต่างๆกันมาพอสมควรแล้วนะคะในคราวหน้าเนี่ยเราจะไป ใน กลุ่มของสัตว์อื่นกันบ้างแล้วนะคะก็ เตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับคลิปหน้านะคะคลิปหน้าเราจะไปพูดถึงสิ่งมีชีวิตในกลุ่มที่เป็น อาร์โทพอดหรือสัตว์ขาข้อกันบ้างซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามรับชมได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เนาะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ คราวหน้า สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ